โอ้มันคือเด็กแถวหมอง
อู้เลิกแค่เลย
โอ้กูตายเหี่ยวหนังไฟเนาะ โอ้ยบังไฟใหญ่กูบ่เฮ็ดยากคักปานนี้ดอกเว้ย
เอาลงไปแล้วพี่น้องลงน้ำแล้วนะครับ
Rather be a lover than a fighter. 'Cause all my life I've been fighting.
สวัสดีครับผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผมสำหรับคลิปนี้จะมาจุดบั้งไฟใต้น้ำครับผม บั้งไฟขนาด6หุนนะครับผมอันนี้ก็พันหาง ใส่ผ้าเทปพันเรียบร้อยนะครับผมจะเอาลงไปจุดใต้น้ำผุดขึ้นมาจากน้ำเลย <laughs> ว่ามันสิเป็นยังไงพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ
เอามาแต่หมองเก่า
อันนี้เดี๋ยวสะอันนี้สิเป็นสูตรแบบแต่งหางก่อน มาแล้วจึงเอาไปซักลงในน้ำให้ตัวนี้ให้น้ำมันท่วมนี่เลย จังไดเดี๋ยวขออนุญาตแต่งก่อนแต่งแล้วจังสิเอาลงในน้ำมาเฮา
ไป
เอา ลงคือบ่มาเฮ็ดซอยกัน
มันไปใส่อ่ะ
มึงเฮ็ดหยัง
เฮ็ดยังไงดิ
หาเงินอยู่หาเงินอยู่
เนี่ยหาเงินอีหยัง
มันก็เล่นเกมที่เพิ่งมาเด้
เอาบ่มึงก็เล่นเกมมึงก็บ่บอกพี่น้องเกมหยังล่ะ
นี่เกมนี่
มื้อนี้เฮามีเกมมาแนะนำพ่อแม่พี่น้องกันนะครับ นั่นก็คือเกมคีบตุ๊กตานั่นเองครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายแฮงแฮงเฮาบ่ต้องไปรอลุ้นอิหยังคือเกมอื่นๆเลย แค่เพียงเฮาเลือกตุ๊กตาที่เฮาสิคีบ อยากได้ตัวใดเฮาก็เลือกเลย เริ่มต้นแค่ตาละ10บาทเอง ดีกว่าเฮาไปหยอดตู้ตามห้างอีก ตุ๊กตาแต่ละโตวมีของรางวัลให้ซุโตวบ่มีตัวใดที่บ่ได้ไผดวงดีอาจสิได้เป็นพันเลยก็ได้ ตาดีได้ ตาร้ายก็บ่เสียเด้อครับพี่น้องไผที่สนใจ add ไลน์ไปเลยได้ที่ SSMBMix มีแอดนำเด้อที่นี่เพิ่นเป็นแหล่งรวมเกมออนไลน์ครบวงจรอีหลี ทั้งยิงปลาตีตุน แคนดี้ป๊อป บอลสด มวยสด มีเบิดซุอย่าง แถมยังมีซื้อเลขออนไลน์ได้อีกพี่น้อง จ่ายบาท 850 ส่วนลดตั้งร้อยละ 33 บาท หลายอีหลีไผที่สนใจอยากเล่นก็ทักไลน์ไปได้ที่ SSMBMix สมัครสมาชิกช่วงโควิดนี้ รับโบนัสสูงสุด 1,000 บาท กด add ไลน์ไปได้ที่ SSMBMix หรือลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ฝากถอนโอนไว ตลอด 24 ชั่วโมง ปลอดภัยไม่มีโกง คอนเฟิร์ม
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้ได้เบิ่งแล้วนะครับ
เพื่อนออกมาเนี่ย
ไฟใต้น้ำนะครับ6หุนนะครับผม
นี่บอลไหนยัง
นี่เว้ย
เออ
เยอะเลย
มาเตียบต่อ ได้หรอมาเตียบมา อันนี้ก็สิเอาลงน้ำให้มิดนี่เลย จุดใต้น้ำ พี่น้องได้เบิ่ง สำหรับ FC เก่ากันอาจจะเคยเบิ่งอยู่ดอก ผมไปถ่ายอยู่สุรินทร์บ้านหน้าเรื่องนะครับ FC ใหม่ถ้าบ่เคยเห็นถ้าอยากเบิ่งบั้งไฟหรือว่ากิจกรรมสนุกสนานอิหยังแปลกๆก็ กดติดตามไว้นะครับผม
ก็คือสั่นวะ
ถึง อ่ะเหลือแต่เงี้ยต่อเราเอาลงน้ำ
แต่เงี้ยวต่อวัน
เงี้ยต่อเราลงน้ำ เพราะว่าผมสิกลับศรีสะเกษเลยบ่ได้ลงน้ำน้ำมูเดี๋ยวให้ทีมงานลงนะครับ
โอ้ทีมงานลงเนี่ย
ไม่อีสานมักม่วนก็ไปลงอีสานมักม่วนนะครับผม
มงไปไปลง
เงี้ยต่อแล้วพี่น้องเงี้ยต่อแล้วนะครับ
มันลอยอยู่นั่น
ร้อยบาท
ลอยว่าบ่แนวนั้น
เราพาเต็มเลย
แล้วกูย่างหาหมองลุงเข้าไปจก
สายก็ตื่นเลย
ใช่เลย
จกหมองลุงไว้บ่
ต่อแล้วเอาทีมงาน ลงแล้วบ้าเนี่ย โอ้ย เอานะครับ มีดบังไฟบ่ เหยียบลงเลย มีดบ่ <laughs> บ่มีหมุงเลิกเลย น้ำบ่ลำบ่เลิกเนาะพี่น้อง น้ำบ่เลิก เฮ็ดจังได๋วะ น้ำบ่มีหมุงเลิกเฮ็ดจังได๋เนาะบัดนี้
กูได้มองไปมองเข้าอยู่เลยสายไฟเงาบัดนี้
เอาห่วยใกล้ๆเนาะ ไป น้ำมันบ่มิดหัวบั้งไฟนะครับผมก็เลยมันจะจุดใต้น้ำบ่ได้เดี๋ยวย้ายไปหม่องห้วยแล้วกัน
เจอสายไฟได้เลย
ไปห่วยกูจะไปอาบน้ำด้วยมัน
<laughs> ย้ายไปหม่องใหม่แล้วกันโอเคป่ะ ย้ายไปหม่องน้ำมันเลิกพี่น้อง ไป ย้ายมาหม่องใหม่บ้านพี่น้อง น้ำหม่องนี้น่าจะเลิกครับหม่องเนี่ยไม่ว่าเคยมาตึกแหประจำเลิกแน่นอนว่าซั่นนี่ท่วมมิดเลยว่าซั่นเหลือๆเพิ่นว่า อะไรเดี๋ยวนี้ก็สิแบกอยู่ จังได๋ ฮอดบ่ล่ะ
เดี๋ยวพาลุงสาย
เลิกอยู่แม่นบ่ สายไฟแม่นสิฮอดบ่นั่นน่ะ
สายไฟถึงบ่เนาะคือบ่ทันติดปูน
จังว่า เดี๋ยวมันเป็นสโลปไปยังวะ เพชรน้ำมึงก่อน เพชรน้ำมึงก่อนแต่ว่าเวลาตอนนี้ก็จะค่ำแล้วล่ะ แต่ว่าก็จะแนมเห็นอยู่เพราะว่ามันบ่ทันได้ค่ำแห้งเพชรน้ำเบิ่งเป็นจังได๋ ตายง่ายอีกแล้วพี่น้องเอารถไปพุ่นดีกว่ามันสิใกล้กว่าสายไฟสิถึง สายไฟอันนี้บ่ถึง
มึงยังยัดดีแล้ววะ
ดีแล้วดีแล้ว ผู้ใดเนี่ย
โอ้น้ำไหม โอ้มันคืออะไรครับหมอง
อู้แล้วแค่เลย
โอ้กูตายย้อนน้ำไฟอยู่เนาะ โอ้ยบังไฟใหญ่กูบ่เฮ็ดยากคักปานนี้ดอกเว้ย
เอาลงไปแล้วพี่น้องลงน้ำแล้วนะครับ บิดหัวแน่นอนอันนี้
ทักดี
โอ้ยบ่ได้เหยียบลงเลย
บ่ต้องเหยียบเป็นบ่
ใส่อย่ามาท่านหอดดิ
คือไหวน้ำเก่งเดียวไม่วะขนาดเยอะนี่
พูดบ่ได้เหยียบ
แจ็คน้อยนึงด้วย
เอาซ้ำนั่นก็ได้
ครับพี่วะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว ซ้ำมันละ
อย่าต้องโตเด้อ
มุดน้ำแล้วพี่น้องมุดน้ำแล้ว
มึงทอดเองมั้ง
บ่
เดี๋ยว
ต่อย
ตั้งศูนย์ก่อน
ตั้งศูนย์ก่อนเอาตรงๆนะตรงๆนะ ตอนนี้มันไฟอยู่ใต้น้ำแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะตรงมาตรงแล้วเดี๋ยวเห็นไหม
กูแจ็คเก็ตกูมองเบิ่งกันแล้ววะ
ไฟอยู่ใต้น้ำแล้วนะครับ
ใส่น้ำเรื่องแค่มันนี่
ตรงมาวะ เดี๋ยวต้องมุดเด้งมากันเลย
เอาเข้าเถอะ
หมดแรงเบิ่งเอา
เอาดี
แต่ว่าบรรยากาศแบบนี้เห็นแน่นอน เอานะครับผู้ช็อตกับพร้อมแล้วนะครับอย่าเฝ้าช็อตนะครับให้คนขึ้นมาก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปถ่ายมุมไกลๆเนี่ยจังหน่อยเบิ่งมุมสวยๆขึ้นมา เป็นจังไดตรงไป ดิ่งไปอย่ามาทั้งรถเด้อ
บังรถบ่
เอาตรงๆนะครับ เอาตรงๆ มุดตั้งบั้งไฟอยู่ครับตอนนี้มุดตั้งบั้งไฟอยู่นะครับ
ว่ามันคักอะละเดี๋ยว
คักแล้วนะครับ
กูให้กูออกก่อนนะตับคุยแตก
ออกก่อนนึงช็อตออกก่อนนึงช็อตนะครับ
กูออกก่อนนะตับคุยแตก
เดี๋ยวไปถ่ายหม่องไกลๆเบิ่งภาพมุมสวยๆงามๆเอานะครับพี่น้อง ไฟอยู่ใต้น้ำแล้วครับ คนมุดน้ำกะ ออกขอบแล้วครับคุณ นะครับคนช็อตกะพร้อมแล้วพร้อมแล้วบ่ พร้อมแล้วนะครับพร้อมกันเบิดแล้วนะครับยกมือแล้วนะครับเดี๋ยวจะนับให้นะครับเอ้า3 2 1ไป โอ้ ไปแล้วครับ สุดยอดเลยนะครับ แห้งขนาดครับบั้งไฟใต้น้ำครับผม ยังติดโคนอยู่นะครับแมปอยู่นะครับตอนนี้นะครับผมแมปลงมาตลอดนะครับ ครับผม โอ้เผาแล้วครับพี่น้องเผาแล้ว เอานะครับ ในกล่องกะบ่เห็นแล้วนะครับผม บ่เห็นนะครับ มีคนเห็นบ่ นะครับเนื่องจากอยากคำแน่จังหน่อยนะครับเพราะว่าเกือบจะ6 โมงแล้วนะครับผม ถ้าบุญกะ แนมหาอยู่นะครับยังไม่เห็นคือกันนะครับผม แนมหาอยู่ครับผม เดี๋ยวย่างเข้าไป หาผลก่อนเพื่อเขาเห็นนะครับ ไฟยังอยู่ทั้งฝ่าอยู่นะครับตอนนี้ อันนี้มีการทวงหางน้ำนะครับผมสร้างเพิ่นมีการทวงหางน้ำบ่น่าจะลงเร็วนะครับผม ถึงจะจุดใต้น้ำแต่ว่า มีแนวหออย่างดีนะครับ มีคนแนมเห็นบ่ บ่มีคนแนมเห็นนะครับ เพราะว่ามันอยาก คำแน่จังหน่อยนะครับผม ถอดขึ้นออกมาจากน้ำอย่างสวยงามเลยครับพี่น้องแบบโอ้สุดยอดเลย
ขึ้นเนี่ยอะไรวะขันออกจากขึ้นจากน้ำ
ขึ้นจากน้ำแนวใดต้องเบิ่งอีกเทื่อนึง
โลกเดี๋ยวหมุนในน้ำไว้เนาะ
เป็นจังไดเห็นบ่ บ่เห็นนะครับบั้งไฟใต้น้ำขึ้นไป เบิดควนละกะแนมบ่เห็นคือกันนะครับผมเพราะว่า มัน เกือบค่ำนะครับผมแต่ว่าก็มันก็บ่ได้ถือว่าก็เหมือนนะครับผมเพราะว่าเกือบ6 โมงนะครับผมแต่ว่ามันถึงมีแต่คนสายตาบ่ดีนะครับผมผู้ใดสายตาดี รับสมัครนะครับผู้ใดสมัครเบิ่งให้เบิ่งบั้งไฟให้แน่ <laughs> จังได๋ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดความสนุกสนานแบบนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม